ก็ แฟชั่นโชว์ในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นคอลเลกชันที่ Disaya Vacationist เนี่ย inspire จากเมือง Salvador นะคะ เป็นเมืองในประเทศบราซิล ซึ่งเขาก็จะมีวิธีทำ print เนี่ยเรียกว่าเป็น print ชีต้านะคะ เป็น woodblock print แล้วเราก็เอามาทำเป็น print ของคอลเลกชันเรา แต่ว่าเราจะมีลูกเล่นแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ตรงที่ชุดหลาย ๆ ชุดเนี่ยจะ glow in the dark ได้ค่ะ ซึ่งก็เป็นคอนเซ็ปต์ในการทำแฟชั่นโชว์ของเราในครั้งนี้ค่ะ
ทราบว่ามีเดินแฟชั่นโชว์สองรอบแตกต่างกันยังไงคะ
ใช่ ก็คือจะเป็นครึ่งแรกเนี่ยจะเป็น เสื้อผ้าที่แบบว่าเดินในแสงปกติ แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยก็คือจะทำเป็น black light เลย ก็คือจะเป็น glow in the dark หมดเลยค่ะ
ค่ะและครั้งนี้ร่วมกับอินเตอร์คอนยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ จริงๆ Disaya เนี่ยทำกับ Intercon มาตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยทำที่ภูเก็ต ก็จะเป็นแฟชั่นโชว์ที่ inspire จากการทำผ้าบาติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็จะมาในรูปแบบเป็นแบบว่าเหมือน resort wear ที่แบบว่าโชว์ริมทะเล แล้วก็มีเนี่ยค่ะมีเซอร์ไพรส์ปาร์ตี้มี glow in the dark แบบเนี้ยค่ะ
อืมค่ะอยากให้พูดถึงช่วงนี้มันมีโควิดนะคะอยากให้หัวหินเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวอยากให้พูดตรงนี้นิดหนึ่งอะค่ะ
ใช่ ค่ะก็
เชิญคนมาเที่ยว
ใช่ค่ะก็ โดยส่วนตัวเนี่ยนะคะออมก็มีครอบครัวหมายถึงมีลูก2คนซึ่งคนหนึ่งก็ โตแล้วอีกคนเนี่ย baby เลยขวบครึ่งก็พอ พาลูกมาอยู่ที่นี่เนี่ยก็เด็กๆมีความสุขมากแล้วก็ชีวิตริมทะเลเนี่ยมันก็คือแตกต่างจากในเมืองโดยสิ้นเชิงเลยความเครียดทั้งหลายมันก็หายไปแล้วก็เด็กๆก็แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรคือมีความสุขอะค่ะพอเขามีความสุขเราก็มีความสุขแล้วก็คิดว่ายังไงก็ตามเนี่ยเสน่ห์ตรงนี้เนี่ยมันหาที่อื่นไม่ค่อยได้นะคะ
อืม ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
No attitude, darling. สองสามพลาดนะหนึ่งสองสาม ขอแบบไม่มีแฟลชรูปนึงนะ โอเคหนึ่งสอง